สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง แฟนคลับ FC สาวน้อย FC แฟนคลับพ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official นะครับพี่น้องพ้อกัน ในช่วงเช้าๆนะครับพี่น้องนี่ ตื่นขึ้นมาแต่เช้า ได้เวลานัดหมายเดินทางเนาะครับพี่น้อง ได้เวลานัดหมายเดินทางไปรถแห่ที่ชัยภูมินะครับมื้อนี้ เอาก่อนออกเดินทางเนาะครับพี่น้อง ก่อนออกเดินทาง มา เอาหัวหน้าว่าท่านได้ตื่นเปิดเฮียนตื่นเจ้านาย ยังก่ออาจารย์ ยังว่าบ่ท่านได้มีคนเปิดเฮียนยังคนไหม นี่ครับพี่น้องเนี่ย รอการเดินทาง รถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จมานี่พอกันที่ชัยภูมินะพี่น้องเด้อ นี่ครับ พี่น้องช่วงเช้าเนาะครับ สวัสดีครับอาจารย์ทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ อาจารย์สุทินเนาะครับผู้นำทีมปัญญภามาหัวเก้าเจ้าที่
ว่าเห็นเม่นไปเถิดเม่น
ทีมงาน อาจารย์รถแห่เนาะครับเพิ่นมาใหม่เนาะครับ
ทีมงานรถแห่
รถแห่ชุดใหม่อาจารย์ดนตรี นี่ดาวรถแห่โอ้สุดยอดเลยครับนี่ดาวที่รถแห่นี่
สวัสดีครับ ตัวชูโรงครับตัวชูโรง
ตัวชูโล่งกระเทยบ่ได้อยู่บ่ได้นอนหรอก
พอ ได้มีหนามีตาน้องเราเนี่ย
บ่แม่นจักแม่นผู้สาวบ่แม่นผู้กระเทยที่ทักมาอย่างเดียวแล้วจอง เมื่อคืนกับแม่นนั่นละ
ทั้ง FC กับจองทั้งคนในวงกับจอง
โอ้ ยครับครับเอารุ่นไปเนี่ยดาวรถแห่มือกลองนะครับ
ญาติกันเนาะ ครับ
อาจารย์เต้ยอาจารย์แรกจ้า
ครับผม
ครับ ครับพี่น้องนี่เต้ยมือกลองรถแห่เฮาเนาะโอ้ยรถมือกลองกัน
วงใหญ่
วงใหญ่เฮาเนาะเต้ยเนาะมีเต้ยแรกจ้าโอ้มีแต่คนหล่อๆนั่นก็คือกันนี่น่ะ
ครับ
นี่
พวดละคือกันนี่น่ะ
รุ่นใหม่ไฟแรงทั้งนั้น
รุ่นใหม่ไฟแรงครับพี่น้องนี่อาจารย์ที่เนาะอาจารย์ ล่อคือจังได๋ล่อถูกเพื่อสิไปบอกกล่าวเพิ่นเลย
เพราะมัน
ล่ออาจารย์เดี๋ยวครบแม่นบ่
แม่นมันกำลังงาน
ครบทีมครับเดี๋ยวรอพนักงาน
ครบทีมครบทีมยัง
ไปไหว้พรซื่อๆเลยครับไปเอา
อาจารย์เลย โอ้ไปขวายขอพรนั่นล่ะศาลพระภูมิเจ้าที่นั่นล่ะก่อนเดินทางกับทุกมื้อแล้วผมก็ว่ากับยกมือใส่หัวสาธุอ่อนล่ะ
ครับครับ
เพราะว่ามันก็จังใดล่ะคนเฮามันอยู่นำมื้อนี้ก็ยึดเหนี่ยวเนาะ
แนวใดดีเขาก็บอกเอาละ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งคุ้มครองสิ่งคู่บารมีเฮา
เป็นน้ำกลุ่มข้องเฮาตัว
แม
ตลอ่ดการเดินทางออกการออกงานเนาะ
นก็คู่บารมีเฮาล่ะ เดินทางแล้วก็บารมีในการในหน้าที่การงานแหม
ครับ
มันก็จะได้เจริญรุ่งเรือง ผมก็จะเดินทาง3 โมงเห็นบอสส่งเข้าไปใน กลุ่มอยู่ว่า รถสงสัยศิลปินนะครับพี่น้อง
แม่น
ศิลปินล่ะรถ
ประตูศิลปิน
คันขาว ไอ้อาจารย์ก็รถแห่ไปนำกันเนาะครับ
ครับ
เอานั่งกินน้ำจะว่าแม่บ้านก็นั่นเปิดแต่ได้กินกาแฟหิวกาแฟได้เลย
<laughs>
ทุกเที่ยคือเปิดบ้านแต่เช้ายายมัด
ไปปลุกก็ได้ตัวเคาะป๊อกป๊อกก็ได้ตัวมันป๊อก
เคาะแล้วผมเคาะแล้วปักๆแต่ว่าถ้าได้ติงขี้อยู่
อ๋อติ <laughs>
ทุกเที่ยตื่นเลยที่ครับแม่เงี้ยต่อยอยู่ป่านนี่
อืม
แม่เงี้ยต่อยแล้วบ่อยู่
อ๋อ
รายได้เวลาบินเราไปแม่เราแลนแม่งนอกไปเด้
เอา
ให้ต่อยเรามาอยู่นี่เราก็อยากมาแบบที่ว่าเราก็บอกแต่ที่แรกว่าเราสิมาอยู่แบบชั่วคราวอยู่แบบบ่ได้คิดหยัง
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับ
เงินเดือนให้บ่ให้บ่เกี่ยวนี่แหม
อ้าว
ชิวๆนะ
ชิวๆแล้วแต่ว่ายังข่อยไปข่อยก็ไปคือกันว่าล่ะเรามาบอกไว้ก่อนแล้ว
ครับครับ
เราจะไปเมืองนอก
อืม
เราไปเมืองนอกประจำตัว เราคือฮอดสาวน้อยเพียงแพงหลายเรามาได้สามารถสัมผัสกับเอานะ
อืม
แต่ว่าเราอยู่นี่โอ้ปวดสบายแต่ผมไปกูบ้านกรุงเทพเพื่อกัน ตื่นขึ้นมาได้กินรถเขา อยู่กรุงเทพ
เราขยันเนาะ
แม่นละอีหลีดิแจ๊ต้อยนี่เป็นคนตื่นแต่เช้ามากเลย
อืม
ตื่นแต่เช้าหลายขึ้นมาคือมีทุกแนวไหม
ครับ
ได้กินทุกอย่างมีกับพวกก็ <laughs> คืออยู่กรุงเทพอ่ะ แต่ว่าขึ้นฮอดแล้วก็ไปกทมรอบนี้ว้ายตายห่าแล้วค่อย ขึ้นฮอดเลยเหรอ
อืม
เอารออาจารย์ดนตรีอีกกันบ่ครับเนี่ย
ครับครับ ก็เห็นมาก
ครับนี่พี่น้อง ทีมงาน อาจารย์ดนตรีรถแห่ชุดใหม่นะครับ เขามาอยู่บ้านสาวหน่อยนะครับ ชุดใหม่ จะไปไหนมาไหน จะไปทำการทำงานออกรถแห่มานี่ครับชัยภูมิ ก่อนอื่นก็ต้องมาบอกมากล่าวเจ้าที่เจ้าทางศาลพระภูมิเจ้าที่นะครับ บ้านสาวหน่อยเฮานี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้รักสมรักษา เทวดา อารักษ์นะครับ
สวัสดีครับแล้วก็เสียวเป็นยี่ดอกเนาะ แม่งส่วนเขียนตะหน้าแม่งขี้ทวน
สวัสดีครับครับ
ต้องหัน
ครับ
<laughs> ข้างในกี่พ่อ
ครับนี่พี่น้อง ทีมงานอาจารย์ดนตรีรถแห่ ชุดใหม่นะครับนี่มาขอพรจากศาลพระภูมิเจ้าที่บ้านสาวน้อยเฮา ให้ปกปักรักษาเดินทางไปทางใดมาทางใดก็ให้เดินทางตลอดปลอดภัย คุ้มครองแคล้วคลาด เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะครับ อาจารย์สุทินนะครับ ผู้เล่าอยู่กบกักผู้เข้าอยู่ตั้งแต่ จังหวัดเท่าใดเท่าใดนะครับเนี่ย เป็นผู้นำทีมเฮา ทีมงานอาจารย์ดนตรีรถแห่ชุดใหม่นะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับก่อนที่ไปเดินทาง ก็ต้องมากล่าวมาบอกว่ามาเขามาอยู่ในบ้านเฮาแล้ว นี่ ไปล่ามาไหวเจ้าที่เจ้าทางนะครับจะได้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน สาธุสาธุ ทุกคนเดินทางปลอดภัยรถแห่ นี่ครับชุดรถแห่ได้พี่น้อง แต่อาจารย์สุทินเราก็ต้องดูแลอาจารย์ดนตรีทั้งรถแห่ทั้งวงใหญ่นะครับ เราเป็นผู้กำกับดูแล น้องๆมาใหม่ เอานี่ครับ เดินทางแล้วครับ รถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จ ไปงานแล้ว ขอให้เดินทางปลอดภัย อ้าวสวัสดีครับพี่ปักช่อนเห็นคือเห็นแต่หัวจะก้มลงมันเห็นแต่หัว โอ้
ไปฝากกันอยู่ใช่ภูมิ
พ่อกันใช่พูดนะเดี๋ยวจะตามไป9 โมงล้อหมุนคันนี้อันนี้คันนี้ปักของปลาช่อนโตรถแห่อาจารย์ดนตรีบรรทายอยู่ศาลาแล้วพร้อมแล้วไปเลยครับ เอานี่ครับพี่น้อง โอเคครับเดินทางปลอดภัย เฮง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  นี่ครับพี่น้อง เราพร้อมแล้วขึ้นรถแล้วครับพี่น้อง ขึ้นทางบนก็ได้ตรงไหนก็ได้เอาแต่ที่สบายใจนะอาจารย์ดนตรีอาจารย์ดนตรีครับผมทุกคนเดินทางปลอดภัยเด้อครับครับ นี่
ไอ้นนท์ไปใส่เนี่ย
ไปละจะเดินทางแล้ว นี่ครับพี่น้อง
อะไรกันนะก็ไม่ต้อง
อาจารย์เล็กตาโชคดีเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวตามหลังไปสวัสดีครับโชคดีครับเดินทางปลอดภัยครับ ทุกคนนะครับ ครับผมอาจารย์ครับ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  เดินทางปลอดภัย ไปเจอกันที่หน้างาน เดี๋ยว3 โมงเช้าก็จะได้ตามไปนะครับ รอศิลปิน รอศิลปิน นี่ครับ ร่างเดินทางเตรียมตัวรออาจารย์ดนตรีครบแล้วก็จะเดินทางออกไป ปลายทางที่ชัยภูมินะครับบ้านเก่าของรถแห่คันนี้ละพี่น้อง ถิ่นเดิมบ้านเก่าชัยภูมิ มาครบแล้ว นี่ น่าจะมาครบแล้วเนาะ ครบยัง ครบยังครบแล้วเดินทางได้เลย ครับนี่ ไปแล้ว โอเคครับปากท่าน เจอกันเดี๋ยวตามลงตามไปตามไป ครับพี่น้องนี่ไปแล้วครับ ออกเดินทางแล้ว ลำเพลินเต้ยเสดิร์ดรถแห่ของเราไปงานครับ งานก็สิเริ่มมีนะครับนี่ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเนี่ย ไปเรื่อยๆแล้วก็เฮาก็จะได้ไปงานจังซี่แล้วแยกกันแล้วเด้อพี่น้องระหว่างรถแห่ กับหมอลำ ก็จะได้ไปไผไปมั่นเนาะครับรับงานไผรับงานมั่นเดินสายไผเดินสายมั่น ในส่วนตัวกับผมเองนั่นนี่รอขับสองคันขับวิธีอะไรวะขับสองคันนี่เนาะเนาะ เนี่ยจักหน่อยออกงานเนี่ยกับรถตู้นี่ก็สิ เอาศิลปิน รถตู้คันนี้ก็สิอาจารย์ดนตรีศิลปินดนตรีอะไรนำกันนี่เอา ขับวิธีไหนเนาะเนาะขับรถสองคันนี่เนาะข่อยเนาะว่า คิดยากแท้เนาะ นี่ครับพี่น้อง เพียงน้อยรอคันนี้ก็สิหมุนนะครับเรา รอศิลปินรอหัวหน้าอยู่หัวหน้ากำลังลงมานะครับ เอาจังไดก็ดีพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมเนาะพี่น้องเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาติดตามไม่ว่าสิเป็นรถแห่ลำเพลินเต้ยเสดิร์ดไม่ว่าจะเป็น วงใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับพี่น้อง เอาขอบคุณหลายๆให้กำลังใจกันเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องฝากไว้สำหรับสกอนนะครับ คลิปหน้า พ้อกันใหม่อยู่ดีมีแฮงรักษาสุขภาพทุกคนครับสวัสดีครับ